ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสเตลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่ 15 นะครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่ไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าคาดเดาได้เลยนะในช่วงที่เขาแข่งขันกันในแมตช์ที่ผ่านมาครับ matchday ที่ 15เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าพลิกโผมากๆแล้วก็พลิกโผกว่าสัปดาห์ matchday ที่แล้วอีกนะคือเป็นอะไรที่ทีมใหญ่ละสัมครับทีมใหญ่ละสัมละสายกันไม่หยุดไม่อยู่กับจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่ผิดคาดเหมือนกันครับแล้วก็มาเริ่มรายงานผลบอลตั้งแต่คู่แรกกันเลยครับคู่แรกก็จะเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าครับแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์เป็นทีมหัวตารางแต่ว่าเจอแอสตันวิลล่าดับฟอร์มอันร้อนแรงเข้าไปครับแอสตันวิลล่าสามารถชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับคู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ครับ เอเวอร์ตันก็พลิกโผชนะฟอเรสต์ไปได้นะ 3-0 คู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับเบิร์นลีย์ครับนิวคาสเซิลสามารถชนะเบิร์นลีย์ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับเบิร์นลีย์โดนใบแดงนะก่อนคู่ต่อไปเป็นแมนซิตี้ครับเจอกับซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์โดนใบแดงครับแมนซิตี้ก็สามารถชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับคู่ต่อไปครับสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดครับสเปอร์ก็สามารถคว้า3แต้มไปได้นะสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับคู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอบอร์นมัธคู่นี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเสมอกันนะเป็นไปได้เรียกได้ว่าคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยมันทุกทีระหว่างเชลซีกับบอร์นมัธนะคู่นี้เสมอกันไป 0-0 ครับแต่คู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายของการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีก ในแมตช์ที่ 15 วันแรกนะขอย้ำนะว่าวันแรกนะครับคือวันแรกเนี่ยก็เดือดแล้วแข่งหลายคู่มากนะแล้วก็ลิเวอร์พูลครับไม่น่าเชื่อครับว่าเขาจะพลาดท่าให้กับลีดครับลีดนี่เกือบน็อกลิเวอร์พูลได้นะดีที่ว่านี่จบ90 นาทีก่อนครับลีดสามารถตีเสมอลิเวอร์พูลได้นะเรียกได้ว่านี่เป็นอะไรที่เรียกว่านี่ไม่น่านะไม่น่าที่จะมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะทีมอย่างลิเวอร์พูลที่ยิงนำก่อน2ลูกครับแล้วมันโดนโต้คืน3ดอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่น่าตกใจผมมาดูสกอร์ที่หลังเนี่ยผมยังตกใจเลยนะเป็นอะไรที่เรียกว่านี่ไม่น่าเป็นมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในแมตช์ที่ 15 วันแรกนะลิเวอร์พูลก็พลาดท่าเสมอกับลีดไป 3-3 ครับคู่นี้ในที่เรียกว่านี่มันจริงๆครับคือมันเกินคาดผมมากๆนะสำหรับนี้ก็ขอจะเพียงเท่านี้ครับ